เริ่ม
นี่ครับเกมเสิร์ฟแรกครับวุฒินันท์คำสนอครับเจ้าเชียร์สวนสยามวางหน้าซ้ายไปครับบอลบ้านมะขามเปิดไหลหน้าเน็ตเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้
ศูนย์ ศูนย์
โอ้โห
โห
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ฝังกาบไม่ให้เชียร์เกี่ยวเลยเพราะเมื่อเช้านี้เชียร์เองยังเกี่ยวได้เยอะมากเลยนะครับจากพี่วัดซันแบ็กครับ
ใช่ครับแต่ว่าดูลูกนี้ดิครับถ้าจะขุดต้องใช้แมคโครแล้วล่ะครับ
ครับผมแม่โคมาน่าจะยังไม่ขุดไม่ขึ้นด้วยครับ
หนึ่ง
จอบหรือเสียมไม่น่าเอาอยู่ครับจังหวะเกมเสิร์ฟที่สองครับ
ศูนย์
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ วางไปหน้าขวาปั่นๆมาอีกแล้วครับยกถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับวุฒินันท์
โอ้ยพลาดไปเองครับเชียร์สวนสยามครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้โห ผมนึกว่าจะเรียบร้อยแล้วนะลูกนี้นะครับถึงหน้าเน็ตแล้วนะครับ
คือ ถ้ารอบรองเนี่ยลูกแบบนี้ของเขา
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ
ใช่ครับ เอาเลยครับ มาดูเลยครับว่าเจอดีกรีอย่างศิริศักดิ์เนี่ย
สอง ศูนย์
จะกดดันหรือเปล่าเพราะแล้วปั่นหน้าขวาไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
แม่อินได้แต้ม
เราจะแข่งขันกันทั้งหมดสองในสามเซตนะครับผมเซตละยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ครับ ครับ
ห่างสองไม่เกินยี่สิบห้าแต้มครับ
ใช่ครับก็ตามกติกาของสมาคมเลยครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าแฟนๆเรียกร้องมาเลยครับว่าอยากจะให้แบบ จัดหนักจัดเต็มให้หน่อยนะครับคู่นี้นะครับ
ครับสำหรับเกียรติประวัติของทั้งคู่นะครับศิริศักดิ์อนุรุณ
ครับ
หนึ่ง
นะครับก็เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีที่ประเทศบรูไนครับเมื่อปี
สอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับส่วนทางด้านวุฒินามคำสนองก็เป็นแชมป์เยาวชนทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
ออก สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องบอลเลยครับ
สาม
ที่ขึ้นนำได้ก่อนครับสกอร์สาม
หนึ่ง
ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟวางปั่นอีกแล้วครับซ้ายปั่นโค้งๆอีกแล้วครับไหลมาลูกนี้โอ้โหเจ้าเชียร์ครับ
ยังแก้ไขได้ดีอยู่นะครับผม
แม่อินได้แต้ม
เอาเลยครับถึงหน้าเน็ตสอดตัวแล้วเตะเลยเหมือนกันครับ
คือวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอลบ้านมะขามเองเนี่ยมีอาการเจ็บหลังอยู่นะครับ
นิดๆครับนิดๆแต่ดูจากเจ้าตัว
ใช่ครับ
สอง
เล่นแล้วไม่
สาม
เจ้าตัวบอกว่าก็เต็มที่แต่มีเจ็บแหละ
อืม
ครับผมคะแนน
ปั่นขวาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
ออก
ที่เดิมเลยครับ กับลูกก่อนหน้านี้ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
วางไปจุดเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังออกไปเหมือนเดิมทั้งสองลูกครับ
ใช่ครับ
ครับสกอร์อยู่ที่ สี่ต่อสอง
สี่
นะครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับนำอยู่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับเสือปั่นสายมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับลากมาหน้าตาข่ายลูกนี้วุฒินันท์คำสนองครับได้แต้มครับ
สอง
เอาเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ต้องบอกว่าถ้าฟังจากชื่อชั้นเนี่ยศิริศักดิ์อนุรุณดีกรีแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพปีหกสามนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นนี่ถือว่าเป็นชั้นแนวหน้านะครับ
ครับผม
น้องเชียร์นี่น่าจะเป็นรองอยู่นิดๆในเรื่องชื่อชั้นนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าดับเครื่องชนเลยครับ
สาม สี่
มาถึงรอบชิงแล้วไม่มีอะไรเสียมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งไหลมาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้โหอยู่เลยครับ
โอ้โหศิริศักดิ์ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
จัดจ้านมากครับลูกนี้ครับ เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
ห้า
ศิริศักดิ์อนุรุณครับในนามทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับ
สาม
วางไปซ้ายสุดอีกแล้วครับเจ้าเชียร์เปิดด้วยขวายกไหลเข้ามาถึงหน้าเน็ตแล้วเตะเหมือนกันครับเชียร์
โอ้โหไปหลังเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
เอาเลยครับ แม่อินมอปทุมครับน้องเชียร์ครับ
คือช่วงต้นเกมนี้อาจจะยังไม่เครื่องร้อนแรงเท่าไหร่ครับทั้งคู่นะครับก็เหมือนจะดูเชิงกันก่อนนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับ
สี่
ดูกันยาวๆนะครับเซตละยี่สิบเอ็ดแต้มครับคะแนนอยู่ที่สี่ต่อห้าครับแม่อินมอปทุมเสือไปครับจังหวะนี้เก็บไม่ได้ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณโอโดนเกี่ยวเก็บได้หนึ่งสองหน้าตะกายแล้วก็ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับไม่พลาดครับเป็นคะแนน
ห้า แม่อินได้แต้ม
เกี่ยวให้ดูเลยครับสำหรับน้องเชียร์สวนสยามครับ
ตีเสมอ
เอาเลยครับผมบอกเลยว่าเกมละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับมีหลุดมีมีแผ่วมีเบาไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าน้องเชียร์เนี่ยอาจจะเป็นรองที่จังหวะเกมทำอยู่นิดๆนะครับแต่
ห้า เท่า
ครับ
ในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ มาเปิดซ้ายครับบอลครับลูกนี้ต้องมาละเอียดแล้วครับผม
โอ้โหจะไปเกี่ยวอีกแล้วอะครับ
โอ้
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เอฟ ซี จาก ทางฝั่งต่างประเทศที่มากันเพียบเลยนะครับเมียนมาแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเข้ามารับชมกันนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทาง Facebook Live ไทยพีบีเอส YouTube Channel ไทยพีบีเอส แล้วก็หน้าจอโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้
ใช่ครับ
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของสโมสรแห่งชาติครับศิริศักดิ์ครับหกต่อห้าตัดขวาไปเอาเลยครับ
หก ห้า แม่อินได้แต้ม
อย่าลืมว่าจังหวะการเสิร์ฟเนี่ยมันออกชัดเจนมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเสิร์ฟที่ท้ายคอร์ตรวมถึงเท้าที่เสิร์ฟเนี่ยไม่เหยียบเส้นด้วยนะครับ
ครับ
คือใช้กติกาตามเอ่อ double ที่เสิร์ฟท้ายคอร์ตเลยนะครับ
หก เท่า
สกอร์หกเท่าครับแต้มกลับมาเท่าแล้วตัดหน้าขวามาลูกนี้เปิดหนึ่งครับศิริศักดิ์ยกไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
เป็นลูกเก่งของเจ้าตัวเลยครับจังหวะอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ายังมีดูเหมือนสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับศิริศักดิ์อนุรุณเลยครับ
ใช่ครับอาอาการบาดเจ็บรบกวนแหละแต่ว่าบอลเองก็บอกว่าวันนี้ก็เต็มที่อะครับ
ใช่ครับ
เต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บครับ
เจ็ด หก
คะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อหกครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับเสิร์ฟปั่นสายมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับวุฒินันท์ครับสนองลากมาเล่นตามเน็ตหัวลูกนี้เรียบร้อยครับฝังเหมือนกันครับ
โอ้โห
แม่อินได้แต้ม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยเลยครับที่ใช้หัวได้ดีมากครับวุฒินันท์หรือว่าเจ้าเชียร์สวนสยามครับดูครับ
กดลงไปเลยครับ
โอ้โหกดเต็มๆเลยครับ น้องเชียร์นี่คุณพ่อเป็นอดีตทีมชาติด้วยนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ อ่าพี่
เจ็ด
ปาเตี้ยนะหรือว่าเชษฐ์คำสนอนะครับ
เท่า
ถูกต้องครับ
เป็นกีฬาอดีตทีมชาติไทยนะครับ
แล้วพี่ชายก็เป็นนักกีฬาตะกร้อด้วยนะครับสำหรับน้องเชียร์เจ้าแชมป์นะครับ
โอ้โหลูกนี้ดักทางผิดครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
เอาละครับต้องบอกว่า
แต้มต่อแต้มเลยครับตอนนี้ครับ
ครับเบียดกันจริงๆครับนี่คือเพียงแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับผมแมตช์การแข่งขันครับดูกันยาวๆสนุกแน่นอนครับยี่สิบเอ็ดแต้มในแต่ละเซตนะครับนี่ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับสโมสรตำรวจแห่งชาตินะครับ
แปดเจ็ด
คะแนนอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับบอลน้อยครับจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ปั่นสายอีกแล้วครับยังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับวุฒินันท์ครับสนอเชียร์สวนสยามแล้วก็ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ตีเสมอได้ครับโอ้สุดจริงๆครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
ก็บอกว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยเหมือนกันเลยครับเชียร์สวนสยามครับถ้าเปิดลูกแรกได้เนี่ยลูกที่สองเจ้าตัวถือว่าตั้งให้ตัวเองได้ดีเลยครับ
ใช่ครับ
ได้จังหวะได้เปรียบตลอดเลยถ้าลูกแรกไม่รับเสียนะครับ
แปด เท่า
เรื่องชงนี้ชงหวานๆอยู่แล้วด้วยนะน้องเชียร์
ใช่ครับสกอร์แปดเท่าครับ ตัดหลอกหน้าขวามาลูกนี้แล้วหลุดให้เห็นไหมครับแต่ยังต่อตัวเตะได้เอาเลยครับ
โอ้ยเชียร์เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ
แม่อินได้แต้ม
เสียดายเลยครับต้องชมการออกเกมเสิร์ฟลูกนี้ของเจ้าเชียร์ครับเสิร์ฟตัดหน้าขวาลูกนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหสั้นเลยครับน้องบอลเตะไม่โดนลูกครับลูกนี้
ใช่ครับคือตั้งแต่เมื่อเช้าเลยครับจังหวะการเสิร์ฟของเชียร์นะครับ
เก้า แปด
เสิร์ฟใส่ทางด้านวัตสันแบ็กนะครับจังหวะนี้โอ้ติดเน็ตครับลูกนี้ครับกับเป็นคะแนนตีเสมอของสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณเลยครับนี่ครับต้องพยายามยืดกล้ามเนื้อให้
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ผ่อนคลายไปด้วยนะครับในจังหวะการเล่นครับอาจจะตึงนิดนึง
เอาเลยครับสกอร์ตอนนี้แต้มเท่าครับ
เก้า
เก้า
เท่า
ต่อเก้าครับ ศิริศักดิ์เสิร์ฟลูกนี้แล้วยังปั่นมาที่หน้าขวาเหมือนเดิมครับเปิดหนึ่งก็เชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ลูกเสิร์ฟของบอลน้อยเองนี้น่ากลัวมากเลยนะครับจังหวะปั่นของเขาอะครับ
แม่อินได้แต้ม
ปั่นโค้งๆครับ
คือบางทีเหมือนโค้งจะออกแต่เป็นโค้งเข้าแล้วก็โค้งทะแยงคอร์ดก็มีครับ
ใช่ครับ จังหวะรับของพี่เต้โดนไปสามลูกสองสามลูกเลยมั้งครับผม
ใช่ครับแล้วรับยากด้วยนะ
หน้าขวานะครับ
สิบ
ครับก็ตอนต้องบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องเชียร์ไม่ค่อยกดดันอะไรนะครับในการเล่นครับเพราะว่าก่อนลงสนามก็ถือว่าเป็นรองนิดหนึ่งนะครับเอาละครับแต่อย่าว่านี้ลูกนี้ลดมาโอ้เป็นโอกาสของวุฒินัน
เก้า
โอ้โ
เรียบร้อยครับไม่พลาดครับ
แม่อินได้แต้ม
หล้นลูกที่สองครับของบอลน้อยครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับกับศิริศักดิ์อนุรุณเลยครับ
โอ้โห แต้มไหลต้องบอกว่ามันเกิดมันเป็นได้ทุกหน้าจริงๆครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าการเล่นแต้มไหลเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ว่าคุณล็อกเหนียวไม่เหนียวนะครับ
สิบเอ็ด
ครับ
เก้า
เสิร์ฟเสียคุณเสียแต้มครับรับเสียคุณเสียแต้มเตะเสียคุณก็เสียแต้มเช่นเดียวกันครับ
ครับ เอฟ ซีบอลน้อยมา
เปิดหนึ่งก็ ยกเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
นี่แหละครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ต้องคลายความกดดันด้วยแหละครับเพราะว่าตอนนี้สีหน้าบอลน้อยเริ่มออกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ เตะหนักเตะเบาเนี่ยได้หนึ่งแต้มเท่ากันนะครับ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ของบอลน้อยก็มาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะครับไอบอลสู้เขาครับผม
โอ้โหต้องบอกว่า เป็นนักตะกร้อที่มีแฟนคลับเยอะมากคนหนึ่งเลยเลยครับศิริศักดิ์อนุรุณ
ครับ แล้วก็เทพธวัฒน์นาฬิกาบอกว่าน้องเชียร์สู้ๆเอาละครับตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้กับการถ่ายทอดสดทางเพจของ
แฟน
YouTube Channel ไทย พี บี เอส แล้วก็
สิบ
Facebook ไทย พี บีเอส
สิบเอ็ด
รวมถึงหน้าจอด้วยครับ
ครับผม
คะแนนอยู่ที่ สิบต่อสิบเอ็ด ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติตามหลังอยู่ครับลูกเสิร์ฟของบอลน้อยครับเสิร์ฟมาเชียร์เปิดหัวแล้วก็ลากไปเล่นหน้าเน็ตลูกนี้โลโลเกี่ยวโอ้โห
โอ้โห นึกว่าเกี่ยวขึ้นครับ
แม่อินได้แต้ม
โอ้แต่ว่าลูกนี้เนี่ยนอกเหนือจากจังหวะการเกี่ยวแล้วเนี่ยไหลเข้ามาผมนึกว่าน้องเชียร์จะเตะไม่ได้แล้วนะลูกมันกึ่งๆจะออกหน้านะครับ
ครับ
โอ้โห เอาเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่ายอดผู้ชมใน Facebook Live ตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ
สิบสองสิบ
ครับผม สามพันสองร้อย ท่านนะครับ
รันต่อเนื่องครับ
โอ้โหช่วยกันกดไลค์กดแชร์นี้เป็นเพียงแค่เซตแรกเท่านั้นครับ
ใคร ใครไม่ได้ดูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเปิดด้วยซ้ายครับไหลมาหน้าเน็ตลูกนี้แล้วก็สอดตัวเตะครับ ต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วครับศิริศักดิ์อนุรุณ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ใช่ครับจังหวะนี้ใส่สกอร์รอได้เลยครับลูกทำของบอลน้อยครับไม่มีพลาดครับ
ครับ แข่งกันสองในสามเซตนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศยี่สิบเอ็ดแต้มครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักตะกร้อดีกรีนักเรียนไทยทั้งคู่นะครับ
สิบเอ็ด
ใช่ครับ
สิบ
ทั้งน้อง
ในตำแหน่งตัวชงด้วยนะครับทั้ง
สอง
ทั้งน้องเชียร์แล้วก็น้องบอลนะครับ
สองคน
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแต่น่าจะห่างกันประมาณ สามสี่ ปีนะน้องแชมป์บอล
นี่ลูกเสิร์ฟบอลแบบนี้เลยครับ
เปิดหนึ่งแล้วไหลเข้ามาแบบนี้ครับวุฒินันท์ครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับวุฒินันท์คำสนอ
แม่อินได้แต้ม
แต่เชียร์เองเป็นคนที่เหนียวไง
คือ
ใช่ครับพื้นฐานดีครับ
ถ้าพูด
เป็นนักตะกร้อพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับ แล้วช่วงหลังมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามาฝึกเกมเตะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ทำให้ก็ถือว่าจัดจ้านขึ้นครับน้องเชียร์
เริ่มครบเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เสริมกระดูกของตัวเองไปครับในการ
สิบสาม
ฝึกซ้อมไปด้วยครับที่สนามสวนสยามนะครับ
สิบเอ็ด
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับสิบสามต่อสิบเอ็ดครับแม่อินมอปทุมเสิร์ฟมาที่หน้าขวาแล้วเปิดหนึ่งบรรจงยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็โอ้โหสังเกตดูน้ำหนักเลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
จากต้นเกมมาถึงตอนนี้ครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าจะต้องเพิ่มเน้นจังหวะการทำมากขึ้นครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์จะเสียมีเปอร์เซ็นต์จะโดนเกี่ยวครับถ้าเบาครับ
ครับผม สีแดงจะแรงนิดหรือว่าสีน้ำเงินจะเข้าวินครับต้องมาลุ้นกันครับ
ต้องรอดูนะครับ ละเอียดต้องละเอียดทุกแต้มนะครับถึงแม้ว่าจะยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ครับ
สิบสองสิบสาม
สโมสรตำรวจแห่งชาติครับจะได้ส่งในจังหวะนี้ครับ ตามหลังอยู่หนึ่งคะแนนครับ
สกอร์ สิบสองต่อสิบสามครับเปิดหนึ่งครับน้องเชียร์ไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้แล้วเตะอุ
โอ้โห้
ย
ถูกจุดเหมือน
แม่อินได้
เอาเลยครับ
กันครับบอลน้อยครับ
แต้ม
ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยบอลน้อยเกี่ยวลูกเตะของพี่เต้เนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า ครั้งได้เลยนะครับคือเตะเข้าเท้าไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนเกมของเจ้าตัวนอกเหนือจากเกมเสิร์ฟยังไม่เจาะแล้วเนี่ยตอนนี้เกมรับยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ด้วยนะน้องบอลนะครับ
ใช่ครับ แต่เริ่มยืนถูกจุดแล้วนะ
สิบสี่
เริ่มมาแล้วเหมือนกันครับ
สิบสอง
คะแนนอยู่ที่ สิบสี่ต่อสิบสอง ครับแม่อินมอปทุมธานีนำอยู่สองคะแนนครับลูกเสิร์ฟของลูกเชียร์ครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณลูกนี้เรียบร้อยดี
โอ้โห
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
คือคู่นี้ผมว่าเกี่ยวดีทั้งคู่อ่ะเชียร์เองก็เดาถูกจุดเหมือนกันครับ
ใช่ครับโอ้โหสูสีคู่ขี้ครับ
ที่น้องเชียร์นี่คุณพ่อยืนเชียร์อยู่ด้านหลังของสนามเลยนะครับ
โอ้โหวัดกันแต้มต่อแต้มครับ
เพราะว่าทีมของคุณพ่อก็จะเข้าชิงในรุ่นอาวุโส <laughs> ใช่
โอ้โหชิงทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ครับ
ครับวันนี้
ต้องบอกว่าถ้วยสวยงามทีเดียวครับสำหรับถ้วยไทยพีบีเอสสำหรับทีมที่ได้แชมป์
โอ้โห
กีฬาพร้อมครับ
นะครับ มาดูกันต่อครับตอนนี้ยังเป็นทางด้าน
สิบสาม สิบสี่
แม่อินมอปทุมธานีนำอยู่ครับแต่ว่าลูกเสิร์ฟจังหวะนี้จะเป็นของสโมสรตำรวจแห่งชาตินะครับ
เอาเลยครับ
บอลน้อยครับ
มาดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ของศิริศักดิ์แล้วปั่นมาหน้าขวาครับเปิดหนึ่งครับ วุฒินันท์ยกเข้ามาไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้โอ
โอ้โห้
แล้วเตะยัดตัวเลยครับวุฒินันท์
แม่อินได้แต้ม
โอ้โห
คือ เดาทางถูกแล้วนะแต่ว่าด้วยน้ำหนักนะครับผม
ครับ
ใส่เข้าไปเต็มข้อแบบนี้ครับโอ้โห
คือตอนนี้ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีของบอลน้อยแล้วนะครับสำหรับน้องเชียร์ครับ เอาแล้วครับ
ที่มาของคำว่ารับได้ก็เซครับ
สิบห้า
ครับผม
สิบสาม
สิบห้าต่อสิบสามคะแนนครับนำอยู่สองแต้มครับในเซตที่หนึ่งครับแม่อินบอลปทุมธานีได้เสิร์ฟโดยทางด้านวุฒินันท์เสิร์ฟไปยังเก็บไม่ได้ครับบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณ
โอ้โหนี่ครับ
ใส่สกอร์ไม่รอเลยครับเรียบร้อย
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้โห ผมเป็น เอฟ ซี ลูกไหลหน้าแล้วเตะมากเลยเนี่ย ลูกนี้เนี่ยผมว่าน่าจะประยุกต์มาจากจังหวะการค้ำฟาดนะแต่ว่าพอใช้แล้วชำนาญเนี่ย เลยไม่ต้องเอามือลงก็ได้ครับ
อ่าใช่ครับคือจังหวะการลงนี้คือเหมือนจะลอยผิวลงเลยครับ
เออ ใช่ครับ
สิบสี่ สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าครับบอลน้อยเสิร์ฟเจาะลงไปที่ช่องไหนดีครับแล้วตัดหน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งครับเชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้แล้วตามเตะครับโอ้โห
แม่อินได้แต้ม
นี่ครับเริ่มมั่นใจแล้วครับเจ้าตัวครับทีมแม่อินมอปทุมธานีครับวุฒินันท์คำสนองครับน้องเชียร์ครับ
พอเข้ามาถึงในรอบชิงชนะเลิศแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเองเนี่ยมีจุดบอดน้อยมากเลยครับ
สิบหก
ใช่ครับผมว่าไปแก้มา
สิบ
เออ
หมดแล้ว
สี่
เราดูในรอบแรกๆบางคนยังมีจังหวะแตกลูกเสิร์ฟยังมีแบบรับลูกชงหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ดีแม่อินได้
อ้าว
เอ้า
แต้ม
กลายเป็นดีครับ โอ้โห บอลว่าบอลเช็คแล้วนะ
โอ้โห
โอ้เมื่อกี้วิ่งมาแล้ว แล้วก็มุดหัวหลบครับ
โอ้
จริงๆรับได้นะเจ้าตัวลูกนี้นะครับถึงแล้วครับ
เออ ตัวเองเนี่ย
โอ้โหแล้วไปก้มหลบครับ
โอ้
สิบเจ็
โอ้โ
โห
ด
ห
สิบสี่
ลงดีมากครับ
ครับผมต้องบอกว่าจังหวะนี้สุดยอดจริงๆครับวุฒินันท์คำสนองครับเอาละครับ
โอ้โห ถ้าเป็น ถ้าเป็นสนามดินแล้วโอ้โหแล้วดูลูกนี้ครับ
แม่อินได้แต้ม
ถึงหน้าเน็ตแล้วเปลี่ยนสลับเหยียบแล้วไม่ข้ามครับศิริศักดิ์เอาเลยครับถือว่าเป็นงานยากแล้วครับในเซตนี้ครับ
โอ้กลายเป็นหลัง
ไม่โดนด้วยครับ
กลายเป็นตามหลังสี่แต้มแล้วนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าบอลน้อยครับวันนี้ครับสมาธิในเซตแรกยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ
สิบแปด สิบสี่
ครับ
ตกเป็นรองอยู่เยอะเลยนะครับเอาละครับฝั่งนี้น้องเชียร์นำอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ศิริศักดิ์อนุรุณครับ
นี่ครับ ต้องฝังให้ได้แบบนี้ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
บอลเองก็มีลูกเสิร์ฟแบบปั่นนะครับ แต่ว่าเชียร์ผมว่าหลอกหน้าเท้าได้ดีมากครับ
มีดีมีเสียคนละอย่างครับ
สิบห้าสิบแปด
ครับผมสิบห้าต่อสิบแปดครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณเสิร์ฟปั่นไซส์ลูกนี้ออกหลัง
แม่อินได้แต้ม
เกิดอะไรขึ้นครับ
จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้หลุดออกด้านหลังไปเลยครับศิริศักดิ์
สิบเก้าสิบห้า
นำออกไปที่ สิบเก้าต่อสิบห้า แล้วครับมาดูครับว่าศิริศักดิ์จะล็อกอยู่ไหมครับสกอร์ตามอยู่ถึงสี่แต้มครับยกเข้ามาไหลถึงหน้าเน็ตลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ฝังอยู่เลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ต้องมาแล้วครับถ้าไม่มานี่จะกลายเป็นขึ้นแท่นเลยนะครับสำหรับแม่อินบอลปทุมธานีครับยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
จุด จุดเปลี่ยนของเกมถ้าไม่ใช่เกมเสิร์ฟที่เอ่อเจาะเกมรับได้เนี่ยก็ต้องเป็นจังหวะเกมเกี่ยวแหละครับ
สิบหก สิบเก้า
มาดูครับผมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์ หวากสายมาลูกนี้เปิดหนึ่งครับไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าเชียร์
อินได้แต้ม
โอ้โหแล้วก็เป็นคะแนนขึ้นแท่นนะครับของเจ้าตัวนะครับแม่อินบอลปทุมธานีครับวุฒินำคำสนองครับในเซตที่หนึ่งครับกำลังจะเก็บชัยได้ครับมาลุ้นกันครับต้องล็อกร้อยแล้วครับสำหรับบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณ
อีกแต้มเดียวเกม
ครับ เป็น set point ของทางด้านแม่อินมปทุมธานีครับ
ยี่สิบ สิบหก
โอ้โห
โอ้โห
เอาเลยครับยังอยู่ครับศิริศักดิ์
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้น้องเชียร์วันนี้เดาทางออกตั้งแต่รอบรองแล้วใช่ครับโอ้โหตั้งแต่รอบรองที่เจอกับวัดซันแบงค์แล้วนะครับ
เดาเก่งมากนะใช่ครับ คือไปอยู่จุดที่ตะกร้อตกบ่อยมากครับ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ เกมเสิร์ฟวางไปลูกนี้เอาเลยครับไม่
เอาเปิด
แม่อินได้
ข้ามครับ
เน็ตครับในเกมที่หนึ่งเป็นทางด้านแม่อินมปทุมธานีนะครับชนะ
แต้ม ยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ครับ
โอ้โห